อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ เมื่อวานฝนตกลมแรง วันนี้อากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ เย็นสบาย ข้างบนเขามีหมอก มีหมอกด้วยนะคะ เมื่อเช้าหมอกเต็มเลยค่ะ แต่ไม่ได้ขึ้นมาถ่ายให้ดู ไม่รู้วันนี้จะตกอีกไหมค่ะ ดอกไม้กำลังออกดอกสวยๆค่ะ วันนี้ก็เข้ารีสอร์ทเหมือนเคย เพราะว่าทุกเช้าต้องมาเก็บใบไม้ออกจากสระ ก็ขัดสระด้วย ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ต้นไม้ใบไม้แตกยอดออกมาเขียวเลยค่ะ สดชื่นเลยค่ะ อากาศต้นไม้สดชื่นทั้งคนทั้งต้นไม้ ได้ฝน ดอกไม้ก็ออกดอก เต็มต้นสวยๆ ต้นก็มีโตแล้ว ขึ้นมาบังหมดแล้ว ตอนแรกต้นนั้น จะเห็นชัดแบบออกดอกเต็มเลยค่ะ อันนี้เริ่มต้นถ้าจะแก่แล้ว ดอกก็เลยเหมือนจะไม่เยอะเหมือนทุกปี ดอกของเขาเป็นช่อเป็นพวง ใหญ่ๆเลย วันจันทร์สีเหลือง กับดอกไม้สวยๆสีเหลืองนะคะ บนบ้านเราก็ต้นไม้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูต้นนี้ออกดอกนะคะ สวยมากเลยค่ะ สีเหลืองเป็นพวงเหมือนกัน เขาเรียกต้นอะไรจำชื่อก็ไม่ได้ค่ะ เวลาเขาออกดอก ข้างหลังนู้นก็เป็นเขา เป็นหมอก บ้านเราอยู่หุบเขา ล้อมรอบไปด้วยเขา อยู่กับธรรมชาติ อากาศก็เลยดีตลอดทั้งปีเลยค่ะ เงียบสงบ ร่มรื่น มากๆเลยค่ะ ใครชอบเงียบสงบมาพักกับที่พักเราได้นะคะ เขาใหญ่เนเจอร์รีสอร์ทค่ะ ชื่อรีสอร์ทเรา มีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วยค่ะ สระน้ำใสมากเลยค่ะ ดูแลเอง ฆ่าเชื้อทุกวัน ยิ่งฝนตกแบบนี้ยิ่งดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ สระว่ายน้ำเรา ไม่งั้นน้ำก็จะแบบขุ่นหรือว่าเป็นตะไคร่ค่ะ ไปแล้วค่ะ จะเข้าสวนเก็บมะเขือเทศสักหน่อยละ จะไปเก็บมะเขือเทศทำไปทำบุญสักหน่อย